กลับมาติดตามข่าวเด่นประเด็นใต้กันต่อครับ
ค่ะในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นเพื่อเด็กและเยาวชนกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดยะลาค่ะได้จัดกิจกรรมเยาวชนคลื่นลูกใหม่ สืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรุ่นที่ 2 ประจำปี 2567 ปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมสร้างสันติสุขชายแดนใต้ค่ะ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 ตำบลวังพญา อำเภอรามัน จังหวัดยะลา พันเอกสิทธิศักดิ์เจนบรรจง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 152 หัวหน้าคณะทำงานที่ 1 ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม เยาวชนคลื่นลูกใหม่ สืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้รุ่นที่ 2 ประจำปี 2567 โดยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น 80 คนค่ะ
สำหรับเป้าหมายการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เพื่อนำเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม กิจกรรมสันทนาการจากพี่ๆ นิสิตจากชมรมศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ชมรมครูอาสาพัฒนาชนบท และชมรมครูอาสาพัฒนาชายแดนใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รวมถึงศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ดำเนินการตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การดำเนินงานของฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่ครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะถือเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมสร้างสันติสุขมีจิตสำนึกรักหวงแหนพร้อมทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตความไม่ประมาทอันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่เยาวชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและความยั่งยืนต่อไปค่ะ